ว่ามันเดือดร้อนไหมเราอะเดือดร้อนยิ่งกว่าทำไมเดือดร้อนยิ่งกว่าล่ะก็อยู่ดีๆอ่ะ นะโดน call center บุกและบุกแม่งทั้งวันทั้งคืนไง เพราะฉะนั้นน่ะถามว่าใครเดือดร้อนนะกันขอบคุณนะครับสำหรับดอกกุหลาบจัดมาเจ้าถามได้เลยพิมพ์ชื่อเล่นและตามด้วยคำถามนะ ขอบคุณมากสำหรับดอกกุหลาบนะ เข้ามานะ กดแชร์ออกไปพิมพ์ชื่อเล่นและตามด้วยคำถามเข้ามาแคสคืนนี้แจ่มจะทักมาอีกไหมคะเดี๋ยวดูให้ ยังไม่ทักมาเขาเครียดอ่ะเขายังไม่มานะเขาเครียด ไม่โกหกนะเขายังไม่มาเขาเครียดไม่รู้เป็นเพราะอะไรเขาเลยยังไม่ทักมานะ แคชนะเออเขายังไม่ทักนะ เอาเข้ามากันได้ขอบคุณสำหรับสองดอกกุหลาบ พิมพ์เข้ามาแชร์แล้วชื่อเล่นคำถามนะ กดแชร์ออกไปคนละ เก้าพัน เก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์เพียงเท่านั้นแคส อีกข้อนะคะผลสัมภาษณ์งานเมื่อวานจะเป็นอย่างไรบ้างคะ ไพ่บอกว่าพิจารณาเป็นไปในทางที่ดี ไพ่บอกพิจารณาเป็นไปในทางที่ดีนะนะไพ่ออกมาดีนะ นะไพ่ออกมามีให้คุณนะไพ่มีให้คุณนะคุณแคช นะ ขอขอไอ้นี่นะครับหัวใจส้มก่อนนะครับนะหรือดอกกุหลาบก่อนนะครับนะหรือหมูเด้งนะ นะตามกติกามารยาทกลางก่อนนะครับนะ ส่งส่งแบบหัวใจส้มก่อนนะครับหรือดอกกุหลาบก่อนนะครับนะแล้วค่อยถามนะ เข้ามานะครับถ้าเป็นบางคนนี่เขาหมูเด้งแล้วก็โดนัทอย่างเดียวนะครับนะซึ่งซึ่งไม่ต่ำกว่าสิบเหรียญขึ้นนะครับโดยอัตโนมัตินะ นี่ขอนี่ขอหัวใจส้มนะก็ดอกกุหลาบก่อนเข้ามานะเข้ามานะครับนะถ้าจะถามถ้าจะถามขอหัวใจส้มกับดอกกุหลาบก่อนนะครับนะหรือหมูเด้งก่อนนะครับนะเข้ามานะหรือนะหรือว่าหัวใจ หัวใจส้มเยอะๆนะเออบางคนบอกอะไรนะสามสิบหัวใจส้มต่อหนึ่งคำถามนี่จริงนะบางคนเอากันอย่างนั้นนะ นี่แค่หนึ่งแค่หนึ่งหัวใจส้มก็เอาแล้วนะเออมาเข้ามาเมื่อคืนผมได้ยินมานะหมอดูคนอื่นเขาสามสิบหัวใจส้มอ่ะถึงจะเริ่มหนึ่งคำถามหรือหมูเด้ง เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า ตน นะตอนหนึ่งคำถามเข้ามากันได้นะเพียงคนละ เก้าพันเก้าร้อยเก้าสิบเก้า แชร์นะขอบคุณมาก นะแคชอืมนะ สำหรับเอ่ออะไรนะดอกกุหลาบนะแล้วก็หัวใจส้มนะแคชอืม อาจารย์โอก็มาแล้วเห็นอาจารย์โอไหม นะ
อะไรอยู่บนหัว
อาจารย์
นะ
หัวอะไร
เนี่ยจะเห็นปะ
ไม่เห็นนะ
เนี่ยตรงเนี้ย
ไม่มีนี่
อะไรอะเห็นปะ เนี่ย
อ๋อฝุ่นนะมั้งฝุ่นตรงหน้าจอ เอาเข้ามากันเพียงคนละ เก้าพันเก้า